ทุกคนครับ ตอนที่เราเรียนตอนเด็กๆ โรงเรียนเรามีอะไรที่แปลกที่สุดบ้างครับ สำหรับอาจารย์แล้วโรงเรียนนี้เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่แปลกมากๆ เพราะที่โรงเรียนนี้ห้องประชุม โรงอาหาร ติดกับที่เก็บกระดูกคนตายครับ ทันทีที่อาจารย์เดินเข้ามาอาจารย์ค่อนข้างอึ้งนะครับ เพราะว่ามันใกล้มากๆ อาจารย์ก็เลยถามคุณครูที่นี่ว่าเคยมีใครเห็นอะไรแปลกๆไหม คุณครูบอกว่าเคยเจอบ่อยนะครับ แต่กลายเป็นเรื่องปกติแล้ว และที่สำคัญสิ่งที่เจอนั้นรู้ได้เลยว่ามาแบบเป็นมิตรครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นคือเด็กๆไม่กลัวอะไรเลยครับ หลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าแล้วอาจารย์มาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวให้คุณครูนำทางไปนะครับ
อ๋อปกติเด็กไม่มีน้ำกินไหมครับ
คือตอนเนี้ยไม่มีคือ
ค่ะแต่ว่าเครื่องพัง
ใช่คือตอนนี้กำลังรอ
อ๋อตอนนี้เครื่องพัง
และนี่คือสาเหตุที่อาจารย์มาครับ ที่โรงเรียนนี้เด็กๆขาดน้ำดื่มที่สะอาด และน้ำดื่มที่นี่ไม่เย็นด้วยนะครับ ตอนที่อาจารย์กำลังดูอยู่นั้น ก็มีเด็กๆมากรอกน้ำไปดื่มด้วยนะครับ
ปกติเด็กๆกินน้ำตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเครื่องเก่าค่ะ
อันนี้คือเครื่องเก่า
แต่ตอนนี้พังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตั้งแต่เทอมที่แล้ว
เด็กๆที่นี่อยู่ในวัยที่กำลังน่ารักนะครับ มีเด็กคนหนึ่งครับมากรอกน้ำแต่ทำขวดน้ำตัวเองหาย
คนหนู
ขวดหนูหาย แล้วหนูไม่มีขวดน้ำเหรอลูก หายไปไหนล่ะลูก
คนหนูหาไปจากนั้นหนูหาไม่
ลองไปหาในห้องเรียนดูซิเราลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า
แต่ผมหาอยู่แต่ไม่เห็นเจอ
เห็นขวดเพื่อนไหมลูก
ไม่
ขวดน้ำเพื่อนหายทำไงดีอ่ะ
เอา
เราจะช่วยเพื่อนยังไงลูก
ต้องหาขวด
ไปหาขวดช่วยเพื่อนหน่อยนะ ตอนนี้เพื่อนไม่มีขวดกินน้ำเลย
เพื่อนๆก็เลยต้องช่วยกันตามหา น่ารักมากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่เด็กๆที่ใช้น้ำที่นี่ดื่มนะครับ แต่ผู้ปกครองในที่ละแวกนี้ก็ใช้น้ำที่นี่ดื่มเช่นเดียวกัน
ในตอนแรกกลัวเปียกนะตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ส่วนผู้หญิงสวยๆคนนี้คือท่านผอ.ประจำโรงเรียนนี้นะครับ ท่านผอ.บอกว่านอกจากขาดน้ำดื่มแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนั่นก็คือโดมในการทำกิจกรรมครับ เพราะเด็กๆค่อนข้างร้อนและเล่นกีฬาไม่ได้เลยครับ และที่สำคัญเด็กๆทำลูกบอลหายบ่อยมาก เพราะลอยไปกับแม่น้ำครับ เพราะโรงเรียนติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อตะข่ายตัวนี้ ฟุตบอลมันชอบออกไปข้างหลัง
และตรงนี้ที่เราทุกคนกำลังเห็นอยู่นั้น เป็นตาข่ายที่ขาดแล้วไม่สามารถกั้นลูกบอลได้ด้วยครับ โรงเรียนที่นี่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ และงบประมาณน้อยมาก ส่วนมากจะได้รับงบประมาณจากทางวัดและผู้ที่ใจบุญครับ
นี่ค่ะ สวัสดีครับ
ส่วนคนนี้คือน้องปีใหม่ครับเป็นเด็กกตัญญูที่หาเงินส่งตัวเองเรียน ตอนเย็นน้องรับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านหมูกระทะนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์น้องจะปั่นจักรยานขายยาคูขยันกตัญญูครบทุกเรื่องเลยครับ และอาจารย์ก็จะช่วยเหลือน้องด้วยนะครับ
ได้ยินข่าวว่าหนูทำงานที่ไหนบ้างนะ
ทำงานตอนนี้ปัจจุบันจะทำเป็นงานเกี่ยวกับนมส่งนม
เราไปยังไงอ่ะ
ขับรถส่งขายเองครับ
ขับรถพกส่งขายเอง
ใช่ครับ
ขับมอไซค์เหรอ
ใช่ครับ
วันนี้อาจารย์มาในนามของมูลนิธิบ้านนีออนนะครับ มูลนิธิที่เราร่วมกันสร้าง เพื่อช่วยเด็กๆ โดยวันนี้เราจะช่วยเหลือเด็กด้วยการให้เครื่องกรองน้ำใหม่ 2 เครื่อง และร่วมสมทบทุนในการสร้างโดม เพื่อให้เด็กเล่นกีฬาและทำกิจกรรมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ บุญนี้เป็นของทุกคนครับ และขอให้บุญนี้หนุนนำให้ทุกคน สุขสำเร็จราบรื่นรุ่งเรือง เป็นที่รักของมนุษย์เทพเทวดา ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ